สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาตรวจเส้นประสาทสมอง 12 คู่นะคะ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 1 olfactory nerve รับความรู้สึกเกี่ยวกับกลิ่น โดยเราจะให้ผู้รับบริการหลับตา แล้วนำสำลีชุบแอมโมเนีย ไปให้ผู้รับบริการดมกลิ่น แล้วถามว่าได้กลิ่นไหม ซึ่งผู้รับบริการท่านนี้มีความปกติดีค่ะ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 2 optic nerve รับความรู้สึกเกี่ยวกับการมองเห็น เราจะให้ผู้รับบริการปิดตาด้านซ้าย แล้วอ่านตัวเลข และปิดตาข้างขวาและอ่านตัวเลขอีกครั้งค่ะ ซึ่งผู้รับบริการท่านนี้สามารถอ่านตัวเลขได้ถูกต้อง แปลผลได้ว่า เส้นประสาทสมองคู่ที่ 2 ปกติดีค่ะ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 3 oculomotor การหดตัวของรูม่านตา ซึ่งเราจะนำไฟฉายไปส่องแบบเลื่อนผ่านตาของผู้รับบริการ ซึ่งผู้รับบริการท่านนี้ มีรูม่านตาหดตัวขนาด 2 มิลลิเมตร ขนาดเท่ากันทั้งสองข้าง มีความปกติดีค่ะ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 4 trochlear nerve เป็นเส้นประสาทสั่งการไปยังกล้ามเนื้อลูกตา ให้ลูกตามองขึ้นลง โดยเราจะให้ผู้รับบริการมองตามนิ้วของเรา ผู้รับบริการท่านนี้มีความปกติดีค่ะ ลูกตาสามารถมองตามนิ้วขึ้นลงได้ปกติ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 5 trigeminal nerve รับความรู้สึกบนใบหน้า โดยเราจะให้ผู้รับบริการหลับตา แล้วนำสำลีมาสัมผัสที่ใบหน้าเบาๆ และถามผู้รับบริการรู้สึกไหม ซึ่งผู้รับบริการท่านนี้มีการรับรู้ความรู้สึกบนใบหน้าดีค่ะ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 6 abducens nerve เป็นเส้นประสาทสั่งการออกจากพอนไปยังกล้ามเนื้อลูกตา ทำให้เกิดการชำเลือง โดยเราจะให้ผู้รับบริการมองตามนิ้ว โดยใช้หางตามองค่ะ ซึ่งผู้รับบริการท่านนี้ปกติดีค่ะ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 7 facial nerve เป็นเส้นประสาทที่สั่งการไปยังกล้ามเนื้อบนใบหน้า โดยเราจะให้ผู้รับบริการยักคิ้วขึ้น ทำปากจู๋ ซึ่งผู้รับบริการท่านนี้สามารถทำได้ทั้งสองอย่าง ซึ่งแปลผลได้ว่าปกติดีค่ะ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 8 auditory nerve การรับรู้เกี่ยวกับการได้ยิน โดยเราจะใช้ส้อมเสียงเคาะให้เกิดเสียง แล้วนำไปวางข้างหน้าใบหูและข้างหลังใบหู ทำทั้งสองข้าง แล้วถามผู้รับบริการว่าได้ยินเท่ากันไหม ซึ่งผู้รับบริการท่านนี้ได้ยินเท่ากันทั้งสองข้าง ซึ่งแปลผลได้ว่าปกติดีค่ะ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 9 Glossopharyngeal nerve และคู่ที่ 10 Vagus nerve เราจะให้ผู้รับบริการอ้าปากเพื่อดูลิ้นไก่ว่ามีการเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่งไหม หรือมีความผิดปกติไหม ซึ่งผู้รับบริการท่านนี้มีความปกติดีค่ะ ไม่มีลิ้นไก่เอนหรือเอียงไปทางด้านใดด้านหนึ่ง เส้นประสาทสมองคู่ที่ 11 Accessory nerve การยกไหล่ต้านแรงผู้ตรวจ และการหันหน้าต้านแรงผู้ตรวจซ้ายขวา โดยเราจะให้ผู้รับบริการหันหน้าต้านแรงของผู้ตรวจไปด้านขวา แล้วเปลี่ยนข้างมาเป็นด้านซ้าย แล้วให้ผู้รับบริการยกไหล่ขึ้นต้านแรงผู้ตรวจที่กดไหล่ลง ซึ่งผู้รับบริการท่านนี้สามารถต้านแรงของผู้ตรวจได้ดีค่ะ เส้นประสาทสมองคู่ที่ 12 Hypoglossal เป็นเส้นประสาทสั่งการไปยังกล้ามเนื้อลิ้น ทำให้เกิดการเคลื่อนไหวของลิ้น โดยเราจะให้ผู้รับบริการดันลิ้นไปที่กระพุ้งแก้ม โดยผู้ตรวจจะวางมือทางด้านที่ผู้รับบริการดันลิ้นไป และเปลี่ยนสลับข้างกัน โดยผู้รับบริการท่านนี้มีความปกติดีค่ะ ข้อควรปฏิบัติหลังการตรวจ เราควรล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์และเก็บอุปกรณ์ให้เรียบร้อย และแจ้งผลการตรวจให้ผู้รับบริการฟังค่ะ